การที่จะจีบเหล่าดาราสาวเบอร์ต้นๆของวงการนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แม้บางคนจะมีดีกรีเป็นถึงพระเอกหนุ่มสุดฮอตก็ตาม สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ 108 Story ได้รวม 6 ดาราหนุ่มที่เคยตามจีบนางเอกสาวไม่ติด จะมีดาราหนุ่มคนไหนกันบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. คุณเสนาหอย ที่ออกตัวแรงถึงขั้นสุดว่าปลื้มสาวสวยสุดเซ็กซี่อย่างคุณอุ้มลักขณาแบบที่ว่าเพ้อหนักมาก และมักจะคอยพูดถึงฝ่ายหญิงอยู่เสมอ คอยส่งข้อความตามจีบ จนสาวอุ้มได้ออกมาเปิดอกในรายการดัง พร้อมเคลียร์ชัดว่าไม่ได้คิดอะไรเกินเลยกับหนุ่มเสนาหอย 2. คุณพีชกาชัย อดีตนักร้องหนุ่มหรือพิธีกรชื่อดัง ก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่เจ้าตัวนั้นตามจีบนางเอกสาวสวยอย่างคุณแยมมัทธิลา ซึ่งทั้งสองนั้นก็ออกมายอมรับว่ากำลังคุยๆกันอยู่ แต่ก็ไม่ได้ใช้สถานะแฟนแต่อย่างใด และเมื่อเวลาผ่านไปก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองนั้นก็ไม่ได้คืบหน้าเลยนั่นเอง 3. คุณตั้ม วราวุธ นักร้องหนุ่มเสียงดีจากเวทีเดอะสตาร์คนนี้ ก็เคยออกตัวแรงว่าตนเองนั้นแอบมีใจและตามจีบนางเอกสาวหน้าคมอย่างคุณแซมมี่คาเวล หลังจากที่ได้ร่วมงานกัน ถึงขั้นเพ้อหนักถึงนางเอกสาวคนนี้อยู่พักใหญ่เลยทีเดียว แต่แล้วท้ายที่สุดหนุ่มตั้มก็เบรกความสัมพันธ์ไป ด้วยการออกมาบอกว่าตนเองนั้นไม่ได้เดินหน้าจีบสาวแซมมี่ต่อแล้ว แต่ก็ยังพูดคุยถามไถ่แบบพี่น้องเหมือนเดิมนั่นเอง 4. คุณปั้นจั่นปรมะ พระเอกหนุ่มที่เคยออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมา ว่าตนเองนั้นได้เดินหน้าจีบนางเอกสาวข้ามช่องอย่างคุณฐิสาวริฐิสาอยู่พักหนึ่ง ซึ่งสาวฐิสาเองนั้นก็ไม่ได้ปิดกั้นแต่อย่างใด ยอมเปิดใจลองคุยแบบพี่น้องไปเรื่อยๆ พร้อมบอกว่าช่วงเวลาที่จีบนั้นเป็นเรื่องราวดีๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ต้องห่างกันมากขึ้น จึงเหลือไว้เพียงความเป็นพี่น้องเหมือนเดิมเท่านั้นเอง 5. คุณชิน ชินวุฒิ นักร้องหนุ่มที่เคยออกปากว่าตนเองนั้นปลื้มนางเอกสาวคนสวยอย่างคุณมีนพีชญาค่อนข้างมาก และได้ตามจีบอยู่พักใหญ่ ซึ่งช่วงนั้นก็มีพระเอกหนุ่มอีกคนมามีข่าวกับสาวมีนอยู่พอดี แต่ไม่ทันเท่าไหร่หนุ่มชินก็ถอดใจและขอถอนตัว เพราะฝ่ายหญิงไม่เปิดใจให้สักที แถมยังบอกชัดเจนว่าเหนื่อยกับการเป็นข่าวหลายๆอย่าง ซึ่งถ้าข่าวของตนนั้นทำให้สาวมีนเดือดร้อน เจ้าตัวก็ขอถอยออกมาให้ทันที ปิดท้ายกันที่คุณน็อตวรฤทธิ์ที่เคยตามจีบดาราสาวคนสวยอย่างคุณจอยลินลณีมาเนิ่นนานถึง 4 ปี และตามจีบตามดูแลอยู่ไม่ขาด แม้คุณจอยนั้นจะไม่เคยเปิดใจให้และยอมรับคุณน็อตให้เข้ามาอยู่ในหัวใจเลยก็ตาม ถือเป็นสาวใจแข็งสุดๆ จนสุดท้ายคุณน็อตก็ขอยกธงขาวยอมแพ้ไป เพราะคุณจอยให้ได้แค่สถานะเพื่อนเท่านั้นเอง ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ